ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft PC ครับ ตอนนี้ก็ กี่ทุ่มวะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ แล้วผมก็มาเจอหมู่บ้าน NPC นะครับ ชอบมากเลยที่ไหนเนี่ย
มีต้น
ชอบมากเลย ผมชอบเลย
ในบ้านเนี่ยมีของ
มีของนะบ้านนี้บ้านนี้ ลุ้นกันนะครับว่ามีอะไร
ให้ดูพูดบ้างดีด้วยคนดีอนาคตของชาติ
นี่ครับ กับถึงตะลึงเลย
อย่าทิ้งของอุตส่าห์หามา
ขอเก็บแล้วครับ แล้วผมจะเอาอันนี้มาแทนนะครับ โอเค รีบเก็บสี่ ช้าจังเลย ผมขอเอานี่ไป นี่ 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 นั่นแหละ โอ้ไม่มี จบ ไม่มีไฟแช็กแล้วจุด เดี๋ยวมีเตาเผาว่ะ เอาวะ หมู่บ้านทุก NPC ก็มีเตาเผานะครับเนี่ย อันนี้ทุกบ้านก็มีอย่างนี้นะ หรือผมจะอาจจะพูดผิดก็ได้ก็ขอประทานโทษนะครับ เฮ้ยลาวา ดับลาวา ย่องย่อง เอาถูกละ โทษนะที่ทำให้พื้นดินนายเป็นอย่างนี้ NPC โทษ เฮ้ย ไอ้นั่นมันทำพื้นเราพังอ่ะ เฮ้ย ไปดีกว่าเบื่อพวกนี้ NPC มันเป็นอะไรของมันวะ แค่อุดลาวาให้ทำประโยชน์ให้นั่นเนี่ย ขอยึดบ้านนี้เป็นบ้านตัวเองเลยกันละกัน เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาบ้านนี้
มีเอาเถอะนะ
ไม่เอาผมไม่เอาบ้านนี้
มันมีที่เลี้ยงหมู มันมีองค์เลี้ยง
ผมไม่เอาบ้านนี้แล้วกันนะครับ ผมว่า ผมจะไปเอาบ้านที่มันกว้างๆจำไม่ได้อยู่ไหน โอ้เสียงดังมากเลย เอ้ยเสียเวลามาขุด บ้านหลังใหญ่มันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูมุมในมุมสูงก่อน เฮ้ยเดี๋ยว มองไกลไงวะ เออ มองไกลไงวะ มองไกลไง งี้ปะ ไม่ดิ ยังไง ก็ช่างมันละกันนะ เรามาหาหมู่บ้านของเราต่อไป นะครับ นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้เรื่องหักลิ้นช้าง ไม่รู้จะดู บาบาบาพูดอะไรของเราวะ เฮ้ยเดี๋ยว ในถ้ำนี่ใครอุดเนี่ย อ๋อ คงจะเป็นบ้าน NPC เอ้ย ไม่ใช่บ้านดิ บ่อน้ำนะครับ เรานี่ก็เพ้อเจ้อไปใหญ่ละ
NPC ด่าเลย NPC บอกว่า
MBC นะ N
แกมาว่าหมู่บ้านข้าจะมาว่าหมู่บ้านเราทำไมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวสั่งให้ไอรอนกรีมต่อยกันเลย
มันไม่ต่อยหรอกครับ ถ้าเราไปทำมันน่ะ
มันทุบมันไม่ต่อย
เออ แล้วผมเบอร์ทำไมวะ เออ ขี้เวอร์ปะ เตอร์พี่ขี้เวอร์เนาะ
อืม
อ๋อ ลืมบอกใครครับ ไปครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณติวเตอร์แสนน่ารักนะครับเนี่ย เกมนี้ผมบอกงี้กับติวเตอร์ทุกวันนะ
ว่าไง
บ้านอย่างใหญ่มันไม่มีเลยเหรอวะ เฮ้ย NPC ที่นี่มันมีบ้านหลังใหญ่หรือเปล่า ไม่มีครับ ผมไปก่อนละ ไอ้พวกนี้คนแปลกหน้าวะ แปลกหน้าเหรอวะ แค่มาพักหมู่บ้านจะเป็นไร เอาเป็นว่า ขออยู่หมู่บ้านนี้แล้วกันนะ ขี้เกียจสร้างบ้าน
พี่ต้องปกป้อง NPC เลยไม่ให้ตายสักตัว
คน
อยากซอมบี้มันจะฆ่า NPC
รู้ ทุกคนรู้หมดใช่ไหม ทุกคนก็รู้หมดแล้ว
เด็กปัญญาอ่อนยังไม่รู้เลย
กำลังแคสเกมอยู่